สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูเหรียญอายุ แปดสิบเก้า กันนะครับ เหรียญอายุ แปดสิบเก้า อันนี้ได้ต้นแบบมาจากเหรียญรุ่นแรกนะครับ ดูรายละเอียดด้านหน้านะครับ ความคมชัด เหรียญนี้จัดสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ครับ หลวงปู่อายุ แปดสิบเก้า ปีนะครับ จริงแล้วรุ่นนี้จัดสร้างขึ้นมาด้วยกันทั้งหมด ห้า พิมพ์นะครับ คือ หนึ่ง เหรียญอายุ แปดสิบเก้า ปี สอง รูปหล่อลอยองค์อายุ แปดสิบเก้า ปี สาม รูปหล่อใบโพอายุ แปดสิบเก้า ปี สี่ เหรียญของขวัญ ห้า พระผงอายุ แปดสิบเก้า ครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะต่อโค้ดเลขไทย แปดสิบเก้า นะครับ จดจำลักษณะของโค้ดให้แม่นยำนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ เป็นยันหนุมาน เชิญธงนะครับ บล็อกนี้เป็นบล็อกเงินนะครับ สังเกตง่ายๆก็ตรงแขนหนุมานนะครับ ข้างที่ถือธงนะครับ จะมีเนื้อของเหรียญนูนขึ้นมานะครับ เป็นแท่งนูนขึ้นมานะครับ แล้วก็ตรงขอบเหรียญด้านบนนะครับ จะมีเป็นขีดนูนขึ้นมานะครับ ลักษณะของขอบเหรียญนะครับ จดจำให้แม่นยำลักษณะของขอบเหรียญครับผมความนิยมมายาวนานนะครับ เพราะฉะนั้นจึงมีของเก๊ะเลียนแบบออกมาตามท้องตลาดนะครับ เช่าหาบูชาพิจารณาให้รอบคอบนะครับ